สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน OFFICIAL ครับผม บรรยากาศยามแลงๆ ครับ ช่วง 4 โมงครึ่งครับ พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาหลายนะครับ ทำไมไม่ไปบ้านลูกสาว หรือว่าทำไมไม่ไปบ้านอุ๋งอิ๋ง พี่น้องครับ เนื่องด้วยผมก็มีวุฒิภาวะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่องหลักเพิ่นไป แอดมินเพิ่นไป เพิ่นเฮ็ดกิจกรรมอยู่หั่น เฮาไป สิไปเฮ็ดสวดลวดอิหยังก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เราต้องไปแบบว่าว่างๆ เราค่อยไปนะครับ เพราะว่าช่องใหญ่เพิ่นไป เสี่ยนุ่นก็ไป บอสโจก็ไปจั่งซี้ครับ เฮาบ่สามารถที่สิไปถ่ายแบบว่าสุ่มสี่สุ่มห้าได้ เพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ของช่องหลักเพิ่นนะครับ เฮาก็ต้องให้เกียรติทางองค์กร ทางผู้บริหารเนาะพี่น้อง พี่น้องเข้าใจตามนี้เด้อพี่น้อง พี่น้องเข้ามาคอมเมนต์ว่าทำไมไม่ไปบ้านลูกสาวอยู่ใกล้ๆ เอง ผมก็อยากไปอยู่พี่น้อง แต่ว่าเนื่องด้วยผมก็มีวุฒิภาวะพอนะครับ นั่นก็คือเกรงใจช่องหลักเพิ่นนะครับ ก็ว่างๆ เฮาก็จั่งค่อยไปนะครับ มื้อนี้เฮาก็เบิ่งเนี่ยฮะ เบิ่งนี่ บ่อึดแต่แนวเบิ่งนี่ เบิ่งแม่นุ่ยผู้งามๆ เนี่ย เบิ่งครัวเฮ็ดหยังกินนี่
เดี๋ยวไปงาม
โอ้ย เดี๋ยวสิเลี้ยงน้ำโค้กไปงามๆ แนวนี้ โอ้ย เนี่ย เฮาก็ต้องเกรงใจเพิ่นนะครับ เพราะว่าช่องหลักเพิ่นไปนะครับ พี่น้องเข้าใจกันตามนี้เนาะ ว่างๆ เฮาก็จั่งค่อยไป อิหยังล่ะยาย
หางปลา
ปลาหยัง
ปลา
จะเอาไปหยัง
เอาไปต้มสิ
ปลา
ไปตึกแห
นี่สาเจ้าบ่
ตัวใหญ่ๆ หลาย
โอ้ย
ข้างล่างพี่แม่พี่แบบหัวดูใหญ่
ปลา
ปลาคอ
ปลาคอ โอ้ย ปลาคอก็มี
โอ้ย หลายพี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ
เจ้าตึกเองบ่ ว้าย โอ้ย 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 ห่าแดกดาก ไผตึกให้เจ้า
แล้ว ลูกหลานเต็มอยู่
โอ้
สูบปลายังอีกเป็นหม้อโอ่ง
แม่
ยังจับสิจับได้อีกหลาย
เอามาต้มแหน่ ขายจั่งใดนี่
แต่เพิ่นบ่ขายแล้ว
บ่ เพิ่นบ่ให้หมอลำต้มบ่จักโต
เพิ่นสูบบ่ทันได้บก
ไปได้บ่ทางนี้ ข้อยจะเอารถไปส่งวัด
รถหยัง
นี่เด้
ไปได้เพิ่นบ่ทันปิดหรือเปล่า
รถวัดมา
ไปได้อยู่ดอก เร็วๆ เอาไปยาย
ตากผ้าดีตัวละมันแห้ง
เออ มันแห้ง มันล่มดี
เจ้าสิบ่ย้านผีหลอกบ่
โอ้ย สิว่าให้ฟังเด้อ หมอลำน่ะบ่ย้านผี มีแต่ผีย้านหมอลำ
มันหลายโพด
โอ้ย มา ไปจะขอเลขขอเบอร์บ่แล้ว
เจ้าก็สนาคนน้ำมานำน่ะ
บ่ เพิ่นก็เจ้าภาพให้
โอ้ย ทางผีมันสิอึดน่ะ
เจ้าภาพให้ 30 ถัง ข้าวสามสอบ อาหาร 50 โล
ยาว ถวายผ้ามื้อแรก 600,000
บ่
อีพ่ออีแม่ข้อยเกิดมาข้อยบ่เคยเห็นพระสวดมนต์ประเทศไทยมีประเทศนอก
เออ
สวดฉลองโบสถ์อีหยังจักสิบ่ฮู้เมื่อย
เออ สวดว่าซั่นบ่
แจ้งจังปาง ข้อยเกิดมาแต่พ่อท้องพ่อหมู่เจ้าก็บ่เคยเห็นคือกัน
เออ
สวดคักสวดแน่
<laughs> เอาไปต้มแม่
ไป พี่น้องที่มาหลายกับอันนี้
เอาไป ไป ไป
โอ้ย ไม้พัสลี
คนหลาย
ขายได้ตั้ง 400,000
เออ คนมันช่วงปีใหม่นำ
ก็ช่างเขาเพิ่นมาเว้าแต่อันบ่ดี เออ ข้อยบอกแล้วว่ามาในวัดอย่าเว้าเด้อ
หมอลำ
อันเปิดขึ้นแล้วถอนหมอยให้เขาเบิ่ง แล้วพ่อผู้ชายเพิ่นสอบ
คนมักจั่งซั้นล่ะซุมื้อนี้แม่เอ้ย
ตำรวจก็หัวพอตำรวจ
เออ
ตำรวจหลายคนหัวแล่นลงกอง
มันเปลี่ยนไปแล้วซุมื้อนี้อิหยังก็ได้
เอามึนโพด
เออ
เฮ็ดเป็นดังแหม
แฮ่งมึนแฮ่งดังตั่ว
โอ้ย โคตรถีบนี่มา
เออ เอา แม่ลาวว่าแฮ่งมึนแฮ่งดังเนาะลาวว่า วันนี้มีต้มอะไรคุณแม่ครัวสุดสวยอ่ะ โอ้ อันนี้น่ากิน อันนี้น่ากินครับ ต้มไส้นะครับวันนี้ มาเด้อพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน มากินนำกันนะครับ ต้มไส้ เฮ็ดแจ่วขึ้นมา โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ย แม่หนุ่ยได้กินโค้กเพิ่นก็บ่ว่าจั่งใดน้อ ข้อยกินแล้วเพิ่นก็บ่ว่าเนาะ อันนี้ไอ้พลอยมันนอนดีเนาะ ครับ บรรยากาศอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนานะพี่น้องนะครับ มา <laughs> เอ้ย บรรยากาศน่าเสียตัว เอ้ยอะ บ่ย้านผีหลอกบ่ล่ะวะ มีแต่ผีล่ะสิย้านหมอลำนะพี่น้อง
โอ้ บ่แม่น ลวกน้ำเนาะ เออ เอาเด้อ นี่นะ ไปเจ้าก็ได้สุดยอดแล้ว แต่เจ้าบ่เอา ข้อยเอาไหน เอาบ่
บรรยากาศ
เอาเพิ่นว่า เออ เป็นเห็นดีจังเลยนะ จังได๋จังอึ้งจังถือเลย เออ จะถือไปทางอื่น
แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ เพราะว่าบ่ได้ไปบ้านลูกสาวนะครับ แม่นไปเฮาก็เพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์อยู่ เฮาก็ถ่ายลงแล้วออกก่อนเพิ่นบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบอสเพิ่นไปเฮ็ดคอนเทนต์คอนหยังกับทีมงานแมวล่านะครับ ก็ต้องให้เกียรติเพิ่น ให้เพิ่นลงก่อน มันก็บ่คือถ่ายจั่งซี้ล่ะพี่น้อง จีบกันบ่เดี๋ยวนี้ เฮ็ดจั่งใด จีบกันบ่เดี๋ยวนี้ จีบกันใหม่บ่ อ๋อ นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งไปนะ หม่องรถจอด สามคัน สี่คันนะ ไปยามใดกะม่วนยามนั้นพี่น้อง ไปยามใดกะดีใจยามนั้นล่ะ สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ ป๊าด หม่องนอนคือดีแท้ แม่หวัดดีครับ โอ้ย หม่องนอนคือดีแท้พู้น ฮอดดีคือได้จอดรถดีแท้ พู้นน่ะ มีฮอดห้องน้ำ อีแม่ใจดีเนาะแม่เนาะ
ห้องน้ำอาบก็ได้น้ำ
ผมอาบแล้ว มันมีหม่องจอดเนาะ มันแคบ เอานอนนอน พักผ่อนตามอัธยาศัย
ไปกินอยู่ข้างกล้วยกับยางกล้วยตำ
สวัสดีครับ
ป๊าด บ้านพ่ออาทิตย์บ่นี่ พ่ออาทิตย์ สวัสดีครับ บ้านอยู่นี่ก็บ่บอกบ่กล่าวว่าหยัง บ้านอยู่นี่ก็บ่บอก
เออ อยู่กับบ้านอยู่นี่แหละ
บ่ โอ้ บ้านเกิดเมืองนอนเลยบ่นี่
แม่น
โอ้
นอนเดินทาง
แต่ว่าเขาในบ้านบ่ได้แม่นบ่
ในบ้านบ่ได้
ลืมกุญแจ
เออ
โอ้
ดีครับ
ผมมีรถจอดหน้าบ้านยัง
โอ้ พู้นน่ะ
คันละ 2 ล้าน
โอ้ย สุดยอดดี
ธรรมดาเลย
ธรรมดา ธรรมดา
บ้านหลังมันก็ใจดี
โอ้ อะไรนะแม่ค้า อุ้ย พู้นน่ะ สุดยอดเลย เอา ขอบคุณทุกกำลังใจ โอ้ เพิ่นเหมารถมาบ่ใหญ่ เพิ่นเหมารถมาบ่ เพิ่นเหมารถมาบ่ จักร้อย
เพิ่นไปซื้อของไปกลับกับ
โอ้ เอา ย่างนำก้นเพิ่นพู้นล่ะ ย่างเลาะเล่นในบ้านพี่น้องเอ้ย
พระพุทธเจ้าวันเกิดนะครับ วันเกิดเลย ใส่ไปแล้วนะครับ ตั้งแต่เราแบบนะครับ
เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ